ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมาเลเซียประจำวันพุธนะผมดูแป๊บนึงเมื่อวานมาเลพิเศษมีไหมผม ผมคิดจากมาเลวันอาทิตย์ไงถ้ามา ถ้ามาเลพิเศษมาก็ฮานากาเลย มีไหม อ๋อไม่มีครับรอดไป <laughs> โอเคครับมาเลเซียเมื่อวันอาทิตย์เจาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูดีๆก่อนตามนะครับ มาเลเซียวันนี้เด่นศูนย์ แปดครับ หน้าเบิ้ลผมว่าวันนี้หน้ามาเลเซียหน้าเบิ้ลนะ ถ้าใครเล่นเบิ้ลจัดเบิ้ลไปเลยเนาะ ติดเบิ้ลไปก่อนครับศูนย์ศูนย์แปดแปดผมว่าน่าโอกาสน่าจะเบิ้ลสูงเป็นไปได้นะครับ จอครับหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ลองเสี่ยงใครชอบเล่นเบิ้ลเสี่ยงเบิ้ลเบิ้ลไปเลยครับ หนึ่งแปดถ้าเล่นเบิ้ลเล่นตองเลยเนาะ ร้อยศูนย์ครับ ถ้าเสี่ยวตัวเดียว ถ้าไอ้ลูดตัวเดียวเน้นแปดนะครับลูดตัวเดียวเน้นแปด สำหรับขาลูดตัวเดียวนะแต่ผมว่าโอกาสที่จะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับโอกาสที่จะเบิ้ลสำหรับมาเลเซียเป็นไปได้ ยังไงก็ลองพิจารณาดูเนาะถ้าเล่นเบิ้ลตัดปัญหาเล่นเบิ้ลไปเลยไม่ต้องมาเล่น ไม่ต้องมาเล่นชุดของผมแล้วกันเล่นเบิ้ลไปเลย แล้วก็เน้นที่ศูนย์ศูนย์แปดแปดเอา นะครับแต่ถ้าคุณไม่ชอบเบิ้ลคุณเล่นแปด นะครับเข้าใจตรงกันนะเล่นแปดคุณก็มาเจาะเพิ่มแค่หนึ่งศูนย์กับห้าศูนย์นะครับและเลขเลขผม <laughs> เลขผมเล่นบนล่างตรงไปกลับนะครับสามตัวถ้าอยากให้แตกตรงเราเล่นกลับนะสามกลับหกกลับก็ว่ามันไป สุดแท้แล้วแต่ท้ายสุดสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับโอเคครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวเจอกันสามห้าหน่อยครับสวัสดีครับผม